สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพรพาเจริญมีรถไถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้มาในราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังครับ หรือจะเอาโรตารี่ก็ได้นะครับ เอาผานหลังออกเอาโรตารี่ใส่ก็ได้นะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับ เบอร์โทรก็เบอร์เดิมครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สามหกห้าห้า เก้าเก้าเจ็ด ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์ห้า สองสามเจ็ด ที่นี่เรายังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ นี่คือสาขาที่หนึ่งครับ ตั้งอยู่บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ สวยๆเดิมๆเลยคันนี้ครับ ไมล์แค่หนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงครับคันนี้ครับ ลองสตาร์ทลองขับดูครับสตาร์ทเลย ครับติดง่ายครับรถยังใหม่มากครับใบมีดหน้าขึ้นไวครับ หลังไม่ได้ใส่มาครับรถมันแน่นนะครับนะพอใส่แล้วมันเข้าแถวกันไม่ได้ครับไปเลย ครับสามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาทครับรถส่งถึงบ้านแล้วก็จ่ายเงินนะเน้นโทรนะครับไม่เน้นแชทนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะทุกวันนี้ครับ นี่ครับ เบอร์โทรก็ หน้าร้านเลยครับเบอร์โทรก็คือเบอร์นี้นะครับ ถ้าใครโอนเงินก็คืออำพรพาเจริญอย่างเดียวนะครับ บางทีมิจฉาชีพเอา รูปรถที่ร้านไปลงขายแล้วก็รูปบัตรประชาชนไป ลงให้ชาวบ้านเชื่อถือ ถ้าจะโอนเงินถ้าไม่ใช่อำพรพาเจริญคือไม่ใช่ร้านเรานะครับนะโอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ